สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานผู้ต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับคลิปนี้มะขามครับมะขามเปรี้ยวนี่แหละนะ มะขามต้นนี้มีสตอรี่ก็คือจัดรากรอบไว้ จัดรากแบบผ่ารากโทษทีแบบผ่าต้นนะฮะผ่าต้นแปดแปดซี่ แล้วก็ปลูกจัดรากแล้วก็ปลูกลง นะต้นมันก็ โอเคถ้าปล่อยนะมะขามเป็นไม้ทรงพุ่มขนาดกลางมันจะใหญ่มากทีนี้เราอยู่ในพื้นที่จำกัดผมก็เลยตัดไว้เนี่ย นะคอยตัดไว้นะต้นมันก็ขนาดแขนนี่แหละนะครับ เอ่อทีนี้พอจะขุดขึ้นเนี่ยมันจะมีปัญหานะเดี๋ยวมาดูกัน วันนี้ผมจะขุดมะขามแบบไหนไม่ให้ตาย ขุดแบบนี้ใช้เวลาหน่อยแต่รอดแน่นอนครับ ยกล้อยางออกก่อนครับ นะครับ เนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับทีนี้ ในป่าหญ้าเลยครับ ไอ้หญ้ารกๆอย่างนี้ลุงนิดเป็นแรงบันดาลใจ นะนี่ต้นหนึ่งครับ นะครับมะขามเนี่ยนะฮะ แต่ตัวใหญ่อยู่ นะครับจัดรากไว้ เดี๋ยวผมล้างรากให้ดู นะรากมันก็เราเราไม่ได้คุมตั้งแต่แรกมันจะเปะสปะ อันนี้ผมใส่ซาลาเปาไว้ นะครับซาลาเปาหนุนไว้ แล้วปลูกลงดินรากมันรากก็ใหญ่ พอมันใหญ่แล้วมันก็จะลงข้างล่างเราไม่ได้คุมมันนะถ้าเราสามารถที่จะปลูก เอ่อในกระมังมันจำกัดรากมันก็จะโอเคคอนโทรลง่ายแต่อย่างนี้มันยาก เราก็จัดเป็นรากธรรมชาติไปนะครับนะ เนี่ยมะขาม เนี่ยครับ เนี่ยผมตัดไว้ก็จะออกมาใหม่อันนี้ก็ตัดไว้แล้ว นะเราก็คอย ตัดไม่ผมจะไม่ตัดทุกรากนะ จะดูรากที่ใหญ่ๆนะอันนี้ไม่ได้จัดเห็นไหมถ้าเราดันดันรากมาทางนี้เนี่ยนี่คอยเลี้ยงเนี่ยตรงนี้นะบริเวณนี้เนี่ยจะดี วิธีการของผมก็คือผมจะ เอาดินมา คุมลงตรงนี้ นะ คุมลงไปแล้วก็น่าจะโอเคอยู่นะล่อล่อรากใหม่ด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันก็เลี้ยงขนาดไป นะ โตแน่นอนครับพอเราทำไปลืมไปอย่างเงี้ยนะครับ แต่รากก็จะเป็นธรรมชาติ วิธีการที่จะขุดรากก็คือ ถ้าตอนที่เราขุดขึ้นอ่ะ เราเราขุดตรงนี้ครับขุดขุดลงเลย อันนี้ผมเอาล้อยางมาปลูกครั้งแรกดินมันยุบหมดเลย นะถ้าเราจะขุดผมจะขุดทีละครึ่งเนี่ยครึ่งนี้ นะขุดครึ่งนี้ พอขุดครึ่งหนึ่ง นะ แล้วก็จะเอาใบกำปูเอามะพร้าว ขุยมะพร้าวมาลง นะพอลงแล้วหลังจากนั้นรากมันออกมาเต็มแล้วเราค่อยยกขึ้น นะแต่ไม่ได้ยกขึ้นทีเดียวนะครับ ขุดฝั่งนี้นะครับ นะผมจะทำร่องฝั่งนี้ตัดรากออกหมดแล้วก็เอา ดินมาล่อรากหรือเอาขุยมะพร้าวมาล่อ ต่อจากนั้นขุดฝั่งโน้นครับจะขุดสองรอบ นะทิ้งระยะห่างมันก็คงใช้เวลาเป็นปี อย่างน้อยแปดเดือนนะครับแล้วเราค่อยยกขึ้นอย่างนี้ตะรอดตายแน่นอนนะครับ อย่างนี้รอดตายแน่นอน เดี๋ยววันไหนผมขุดผมจะมา เอ่อ ขุดสาธิตให้ทุกท่านได้ชมว่าสไตล์ผมแบบนี้ ต้นนี้นะครับเนี่ยรากฝอยเขาออกมาถ้าตรงไหนดินกลบเนี่ย ตรงนี้มันมันก็อยากออกนะแต่มันไม่มีดิน อย่างเงี้ย ผมจะตัดตรงเนี้ย รากฝอยตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นรากต่อไป นะเป็นรากธรรมชาติเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกท่านได้ดูก่อน นะ ตัดเลยครับโอ้โหเหนียวมากครับ นี่เรียบร้อยครับ นะ ท่านจะตัดเลยหรือจะ ตัดให้คาดินอย่างเงี้ย เนี่ยตัดให้คาดินแบบนี้แหละเดี๋ยวมันไม่เชื่อมกันหรอก นะ อันนี้เหมือนกันเดี๋ยวตัดเสร็จผมจะ ผมจะไล่ทดรากก่อนวันนี้พอทดรากนะครับพอรากฝอยออก วันหน้าผมจะมาขุดให้ทุกท่านได้ชมกัน นะครับให้ดูครับฝั่งนี้ โอ้รากก็ใหญ่ครับ รากฝอยมีอยู่ เออนี่รากฝอยก็ออกเห็นไหมครับเนี่ยถ้าถ้าดินกลบส่วนนี้ดินกลบ นี่แต่รากมัน เส้นใหญ่นี่ต้องตัดครับเนี่ย เนี่ยเส้นนี้ครับ โอ้บึ้มเลย อีกเส้นหนึ่งนี่โอ้โห นะครับรากสองเส้นนี้ต้องทดแล้วครับ ต้องตัดนี่ เดี๋ยวผมจะล้างเอาน้ำล้างก่อนนะครับจะได้มองเห็น นะว่าจะตัดยังไง โอ้โหนะ นะผมทดเพื่อที่เกิดรากฝอยนะครับ นะเดี๋ยวจะต้องเอา มะพร้าวสับใบกระปูมาลง นี่ไงครับ รากเบิ่มเลยเนี่ย แล้วนี่รากนี่เหมือนกันโอ้โห เพราะนั้นต้องเลื่อยตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมเลื่อยตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวผมทำเสร็จผมจะได้รีวิว สรุปดีกว่านะครับทีนี้ผมให้ทุกท่านดูผมตัดเมนนะ นะตัดรากเมน เอ่อรากนี้รากนี้ รากนี้ นี้นี้หนึ่งสองสามสี่ห้า พอตัดรากเมนอ่ะมันโยกได้ไหม ถ้าเราต้องการยกขึ้นเลยได้ไหมได้ครับ ยกขึ้นไปเลี้ยงนะถ้าถ้าเรายกขึ้นไปแล้วเขียง เราตัดให้ยาวก่อนเผื่อแล้วก็ไปเลี้ยงเลี้ยงให้รอดแล้วก็ มาเขียงเสียบได้ นะหรือท่านต้องการเสียบในดิน อืมนะเสียบในดินได้เสียบติดแล้วค่อยยกก็ได้ นะแต่ทีนี้ผมต้องการเลี้ยงให้ขนาดใหญ่ขึ้นหน่อย ต้องการเลี้ยงรากให้แน่นเนี่ยในกลุ่มนี้ ผมสะกิดให้เป็นแผลแล้วผมจะใช้น้ำยา เร่งรากนิดนึง เค ยู Root นี่นี่นี่ยี่ห้อนี้โฆษณาให้เลย คุณมด สั่งซื้อให้ครับผมซื้อไม่เป็นหรอก นะไม่รู้ซื้อจากไหนนะ เอาละครับทีนี้จะเร่งเร่งรากเสริมรากหน่อย ผมก็จะทาตรงรอยแผลนี่แหละ นะตรงไม่เป็นแผลก็ทานิดๆหน่อยๆนี่ นะ ตรงสะกิดนี่ นะทาตรงที่เราควั่นนี่แหละ อืม หลังจากนั้นนะครับ มะพร้าวสับ อันนี้เป็นมะพร้าวสับหน้าโม่นะครับ มะพร้าวสับหน้าโม่ก็คือเวลาเขาโม่ นะเขาสับมะพร้าวมันก็จะหล่นลงเนี่ย มันก็จะเป็น ขุยๆด้วยนะครับ พวกนี้เหมาะในการปลูกบอนไซ นะ อย่างนี้ครับ ถ้าท่านตีคอกได้ก็ดี วิธีการแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนี้แหละครับ นะ ต่อไปก็ ยางรถยนต์ลง เนี่ยมันใหญ่ไปนะพอใหญ่แล้วก็โอ้โหเปลืองแล้วเนี่ย เปลืองครับ นี่ ต้องกลบไว้แบบนี้เลยครับระบบรากมันจะออก นะ ผมเสริม ใบกัมปูอีกหน่อย ใบกัมปูเนี่ยเขา เขาหมักไว้ดีแล้วครับ นะมันย่อยสลายแล้ว นี่ก็เป็นธาตุอาหารตามธรรมชาติได้ เนี่ยประมาณนี้ครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นแรงบันดาลใจเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการที่จะเตรียมมะขามนะเตรียมตอมะขามที่เราปลูกลงดินแล้วนะที่จะขุดยกขึ้นมา ถ้าอยู่ๆมาขุดเลยมันก็มีโอกาสตาย แล้วก็มีโอกาสรอด แต่เราเสียดายไง นะผมก็มีน้อยมีประมาณสี่ห้าตอ นะก็ต้องเตรียมเตรียมตั้งแต่เตรียมรากก่อนราก เตรียมรากแขนงรากฝอยก็แตกออกมา เราก็มาตัดทดกิ่งเมนโทษทีตัดทดรากเมน พอตัดทดเสร็จรากฝอยนะล่อรากออก นะล่อรากออกเมื่อมันติดดีเยอะแล้วเนี่ย เราก็มาตัดอีกนะ เราไม่ได้เอาทั้งรุ่นนะครับ นะมาตัดนี่ เราก็ยกขึ้นลดการคายน้ำ นะแบบนี้ก็มีโอกาส แต่ว่าก่อนที่จะยกขึ้นเนี่ยต้องมาขุดล้อมอีกนะครับนะ ถ้าท่านมั่นใจยกขึ้นแล้วก็เลี้ยงได้ก็เอาไป แต่ผมไม่มั่นใจผมก็จะมาค่อยๆขุด นะเอาเอากลุ่มรากฝอยขึ้นมานะฮะประมาณนี้นะครับ เป็นขั้นตอนที่การเตรียมเพื่อที่จะขุดมะขามขึ้นมาสร้าง นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี นะฮะที่ขุดแล้วตายขุดแล้วตาย ถ้าไม่มีรากฝอยขุดมา โหรอดยากครับ อีกวิธีการแก้ก็คือแช่น้ำ นะลองดูนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่นักสร้างสรรค์บอนไซทุกท่าน รวมทั้งท่านสวนะฮะในวัยเดียวกับผมเนี่ยสร้างสรรค์งาน สร้างเป็นงานอดิเรกนะฮะเป็นเครื่องอยู่ในยามวัยชรานะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ